กับสวัสดีท่าน เอฟ ซี ท่านลูกค้าใจดีค่ะสำหรับ อี พี เก้าขีดหกเจ็ด ในวันนี้ค่ะ เดี๋ยวดิฉันจะเรียกช่างอรัญนะคะ ไม่รู้ว่าวันนี้จะนำเสนอเล่มไหน อันนี้ทำไมทำใส่อะไรไว้อย่างนี้ ทำอะไรเอ่ยเนี่ย ช่างอรัญเสร็จหรือยังคะน่ะ
โน่
โอ้โห ตอบแบบไม่มีเยื่อใย no ช่างอรัญมา
ว่า
เดี๋ยวก่อนดิฉัน ข้องใจ
ว่า
เนี่ยค่ะ เนี่ยทำอะไรเนี่ย
ไหน
เนี่ยค่ะสวัสดีท่านสวัสดีท่านลูกค้าท่าน
อ๋อนี่ สวัสดีครับ
เอฟซีก่อน นะข้องใจทำอะไรไว้เนี่ย
อันนี้ อ๋อนี่งานสั่งครับสั่ง
นะโชว์หน่อยสิ
ยังไม่เสร็จกำลังจะเตรียมคอเตรียมไม้จะเข้าด้าม
ของใคร อ๋อ เท่าไหร่คะเนี่ย
อันนี้
ถ้าทำเสร็จ
พันเจ็ดพันหนึ่งพันเจ็ดร้อยห้าสิบบาท
ถ้าลูกค้าท่านไหนเห็นนะคะ
พร้อมฝัก
ที่ว่าเป็นเจ้าของอะนะคะ
นี่เป็นตลับลูกปืน
อุ่นใจไว้ว่าตอนนี้ช่างอรัญเริ่มไปแล้วห้าสิบเปอร์เซ็นต์แล้วใช่ไหมคะ
<laughs>
แต่แต่คงไม่ถึงสามเดือนใช่ไหมช่างอรัญ
อ่านะ
พรุ่งนี้ก็เสร็จเลยนะ
พรุ่งนี้พรุ่งนี้พรุ่งนี้เกือบเสร็จ
อืมจ้ะ
<laughs>
มาวันนี้นำเสนอเล่มไหนเออเดี๋ยวก่อน
อันไหน
สองเล่มเนี่ยดิฉันเห็นมาเป็นครึ่งเดือนแล้วเนี่ย จะทำอะไรยาวๆเนี่ย
ไหน อันนี้จะเอาเข้าครัวแล้ว
ตลับลูกปืนเนี่ย ไม่ใช่ ตลับลูกปืนไม่เข้าด้ามเนี่ย
อันนี้เหรอ
จะขายไหมเนี่ย
เดี๋ยวดิยังไม่มีใครสั่ง
ยังไม่จินตนาการด้าม
ยังจินตนาการด้ามไม่ออกเพราะมันยาว
อ๋อ มันต้องใช้เขาเรียกในอารมณ์อาร์ตชีตเหรอ
มันต้องใช้อารมณ์บิ้วบิ้วมันต้องบิ้วเรื่องด้ามว่าทำไงให้มันสวย
อันนี้ดิฉันเห็นบิ้วตั้งแต่ปีที่แล้วแล้วเนี่ย ใช่ไหมสองเล่มนั่นน่ะ
เนาะ
ยังไม่เสร็จเลยแล้วน่ะ จะบิ้วไปถึงไหนเนี่ย
<laughs>
มา
เอาหน้านิดหน่อย
วันนี้ขายหลักร้อยดีกว่า
หลักร้อย
อ๋ออ๋อเดี๋ยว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 ดำดำนี่มีเจ้าของหรือยังฝากดำดำสองสองเล่มเนี่ยจ้ะ
นี่เหรอ อันนี้ยัง
มา ไหนๆก็ไหนๆแล้วนำเสนอเลยงั้นน่ะ
อันนี้ยัง นี่อันนี้นำเสนอไปแล้วรอบนึงแต่ยังไม่เสร็จตอนนั้นนะอันนี้เสร็จแล้ว
อ๋อ พร้อมขาย
นี่เสร็จแล้วพร้อมขาย
ขายจริงๆแล้วนะ
นี่ขายจริงๆแล้ว
มาว่าราคาก่อนอย่าเพิ่งบอกสเปค
หนึ่งพันสี่ร้อย
ขอต่ออีกห้าสิบบาทได้ไหม
ต่ออีก
หนึ่งพันสามร้อยห้าสิบเฉพาะเล่มนี้อะ เพราะดิฉันชอบฝักไม้พอเป็นฝักนี้ก็เลยลดให้อีกห้าสิบบาทกันแล้วกันอะ
ว่าไปเนี่ยฝั่งฝั่งนี้แพงกว่า
ค่าเด็กแพงกว่าเหรอ ก็ไม่รู้แหละเข้าใจผิดอะ
เออ ฝั่งนี้แพงกว่าฝักไอ้ฝักไม้นะ
เข้าใจผิดก็ อ้าวหนึ่งสามห้าศูนย์
อืม
หนึ่งสามห้าศูนย์ก็แล้วกัน มาวัดสเปคเลย
อ้าว นึกว่าเก็บได้เลย
ก็ไม่โชว์ล่ะจะขายไหมเนี่ย
<laughs> ใบยาว สิบจุดแปด นิ้ว
จ้ะ
ใบกว้าง สองนิ้ว สันหนา แปดมิลไล่เรียวปลายนี่ ด้ามหกนิ้ว อ่า น้ำหนัก ชั่งเมื่อเช้า
ดูดูสกอตทงสกอตเทปไม่เก็บ
ซ้อมชก สี่ร้อยแปดสิบเก้ากรัม ก็คือ
สี่ร้อย
น่าจะห้าร้อยกรัมรวมฝักนะฮะรวมซองนี่เอ้ยหกร้อยกรัมรวมซอง
โอ้ ซองก็หนักเหมือนกันเนาะ
หกร้อยกรัมรวมซองนะครับ
พี่จะกะว่าห้าร้อยเองนะเนี่ย
ก็โอเคนะ น้ำหนักกำลังพอดี
จ้ะ
เหล็กแหนบนะครับ ตัวนี้เดี๋ยวเออลืมบอกไปว่าเป็นเหล็กแหนบ
แต่มันหนาแหนบสิบล้อหรือเปล่าเนี่ย
สิบล้อครับตัวนี้เดี๋ยวนี้ช่วงนี้ผมจะทำงานด้วยแหนบสิบล้อครับ
ค่ะ พอมันแข็งจริงแข็งจัดใช่ไหม
อ่ามันแข็ง แหนบสิบล้อรุ่นเก่าด้วยนะ
ช่างรันเหล็กแหนบเนี่ยเป็นเหล็กที่มาตรฐานที่สุดละ
ใช่มาตรฐาน
เพราะว่ามี เป็นกึ่งสปริงใช่ไหมดิฉันเข้าใจถูกใช่ไหม
ใช่
การยืดหยุ่นก็ดี
การยืดหยุ่นดี
ไม่เปราะแข็งด
ครีับ
คมด
คีรับ
โอเคเลยแล้วดูแลรักษาง่าย
และน่ารักดี
ดิฉันพูดเรื่องม
เอาเหรอ
ีดชาลันชอบแถไปเรื่องอื่นทุกทีอะค่ะ
เอา เอาไง เอา โอเค หนึ่งพันสามร้อยห้าสิบก็ได้ลดให้
ค่ะ อืม
ห้าสิบบาท
โอ้โหภาคภูมิใจมากเลยลดให้
เอามา เล่มต่อไป
ไป
อ่ะ
ใส่ฝักชั่ว อืม
นี่นะฮะ
จ้ะเขย่าสิจ๊ะ
ไม่หล่น ไม่หล่น
อืมเอามือหนีบไปหรือเปล่าที่มันไม่หล่นน่ะ
ถ้ามือไม่จับมันก็หลุดสิคุณ
เอาเหรอ
อืม
ไม่ใช่มือหนีบซองไว้ให้มันแน่นหรือเปล่าไง
มันมันไม่ใช่ว่าแน่นมาก ถามว่าจะเขย่าจริงๆมันก็หล่น แต่ไม่ถึงต้องเขย่าขนาดนั้น
อ๋อ เออใช่แบบ
ใช่ไหม
ก็เซฟได้นิดหน่อยใช่ไหม
ถ้าธรรมดาเออธรรมดามันก็ไม่หล่นอยู่แล้ว
อืมมา
ถ้าจะเอาแบบว่าเขย่าสะบัดสะบัดไม่หล่นเนี่ยก็ดึงไม่ออกแล้วครับ
เห็นไหมพอได้โม้กับโอ้ยนอกเรื่องยาวเชียว
มาเล่มต่อไป
อืม
ตลับลูกปืนมัน
ชาลันดูซิว่า เออเอออ่า
อ่าอ่า แหมแหม มี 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 ตลับลูกปืนครับ
จ้ะ
อ่า ราคา
บอกราคาก่อน
หนึ่งพันห้าสิบบาท
ค่ะ
ใบยาวสิบนิ้ว ใบกว้าง หนึ่งจุดหก นิ้ว สันหนา หก มิล ไร่เรียวปลายนะครับ ด้ามยาว เจ็ด นิ้ว
ปกติขายอยู่พันสาม
ค่ะ
แต่นี้ลดลงมาเหลือพันกับห้าสิบบาทเหรอ
เอาด้ามยาวหกนิ้วหกนิ้ว หกนิ้ว ด้ามยาวหกนิ้ว
เพราะว่าถ้าช่วงไหน
ไม่มาก็ช่วงนี้ก็ลดลดไป
ช่วงไหนที่ได้เหล็กถูกมาก็ลดราคาไปช่วงไหนที่ได้เหล็กแพงมาก็ขึ้นราคาไปหน่อยนึงใช่ไหมเชลัน
เออ ใช่ ก็ประมาณนั้น
แหมไม่เอาเปรียบลูกค้านะเธอเนี่ย
ถ้าได้ถูกก็ลดไป ได้แพงก็แพงขึ้น ก็อย่าบ่นกัน
ไม่บ่นหรอกถ้าลูกค้ามีตังค์ ถ้าลูกค้าใจดีสงสารช่างอลัน
นะครับด้ามเป็นไม้ประดู่นะครับ ปิดท้ายด้วยเขาควายนะครับ มี มีเล่มเดียวจริงๆ เล่มนี้หมดแล้วก็อีกหลายวัน
ช่างอลันบอกสเปคยังอ่ะ
บอกไปหมดแล้ว
เหรออ่ะโอเคใส่ฝัก
แม่ค้ามัวแต่โม้
ใส่ฝักรวมป่ะเรียบร้อยโชว์เรียบร้อยแล้วนะอามาขายหลักร้อยดีกว่าเย็นอยากขายหลักร้อยวันเนี้ย
นะ หลักร้อย
จ้ะ
ไปห้าร้อยห้าสิบ
โอ้ ใหญ่จัง
นี่ครับ
มาดูสิ
ผมอันนี้เป็นมีดใหญ่หน่อยนะ
โอ้
นี่ก็แหนบสิบล้อ
ล้มล้มมะล้มต้นไม้ใหญ่ๆได้เลยใช่ไหม
ครับผม นี่ก็แหนบสิบล้อนะฮะช่วงนี้จะเป็นงานแหนบสิบล้อเยอะ เพราะว่าจะ
โอ้ดูสันสิเท่าไหร่เนี่ยกี่มิล
ไม่เอา แหนบธรรมดามาใช้
ไม่แปดมิลเหรอคะเนี่ย
อันนี้ เอ่อเจ็ดมิลไล่เรียวครับ ไล่เรียวแต่ปลายไม่ไม่เล็กนะ ปลายยังอยู่ที่ห้ามิลอยู่นะ
ก็นั่นน่ะก็ดูหนามากเลยค่ะ
อ่า
น้ำหนักน่าจะ
เจ็ดเจ็ดไล่ถึงห้านะครับ
น้ำหนักน่าจะเจ็ดร้อยไหมคะ
น้ำหนักเหรอ
เจ็ดถึงแปดร้อยอะค่ะได้ไหม
อื หกร้อยนะ โอ้เจ็ดร้อย
เจ็ดเห็นไหมช่างอรัญ
เจ็ดร้อยห้าสิบ
เออฮะฮะฮะ
ฟัน
ห้าร้อยห้าสิบ ช่างอรัญใบยาวเท่าไหร่คะเนี่ย
ใบยาวสิบสิบสามสิบสองนิ้ว
ดิฉันขอเดาสิบสองครึ่งหรือสิบสาม
สิบสองครึ่งอือหื
เห็นไหมเดี๋ยวนี้ดิฉัน
อ
บอกแล้วเรื่องตัวเลขช่างอรัญสู้ดิฉันไม่ได้หรอก บวกเลขก็ไม่เคยถูก
ใบกว้างสามนิ้วนะฮะกว้างปลายอยู่สามนิ้ว
อืมมันมันบิ๊กไงมันใหญ่
ด้ามมิดแปดนิ้ว
เจ็ดเอาเหรอ
เนี่ย ห้าร้อยห้าสิบบาทรวมส่ง
โอเค
นะครับ
คมจัดแข็งจัดมาวางแหนบแท้สิบล้อ
ครับ
มาอีกเล่มหนึ่งต่อกันตรงนั้นน่ะโค้งๆน่ะเหมือนเหน็บค่ะ
อะไรอ่ะ นี่เหรอ อันนี
เหมือน้เหน็บใหญ่อ่ะไม่เหน็บใหญ่อ่ะ
อันนี้เหลือเล่มเดียวเหมือนกันหมดแล้วพักพวกหายหมดแล้ว
อ่ะ
เหลืออยู่เล่มเดียว
สี่ร้อยเก้าสิบก็แล้วกัน ปกติขายอยู่หกร้อยกว่า
เอางั้นเลยเหรอ
จ้ะ
อ๋ออันนี้ของปีที่แล้วลดอยู่โอเคได้ครับสี่ร้อยเก้าสิบ
อืม ลดได้เพราะว่ามันทุนเดิมอยู่
อืม
ค่ะ อ่ะหมุนไปจ้ะ
อ่า
เนี่ย
เอาบอกสเปคให้
อ่ะบอกสเปคเลยค่ะหมุนไปก็บอกสเปคไป
อ่าใบยาวสิบสองนิ้ว
อ่าฮะ
ใบกว้าง สองจุดห้า นะครับนี่ครับใบกว้าง
นั่นแหละ
สองจุดห้านะครับ
นี่แหละไอ้คนที่ชอบแบบหนักปลายอ่ะใช่ไหมคะ
อ่าสันเนี่ยห้ามิล
ฮึ
สันห้ามิล สันห้ามิลด้ามเจ็ดนิ้ว
ค่ะอันนี้ก็ฟันไปเถอะ อันนี้ก็แจ๋วเลยดิฉันกะ
อันนี้ห้าร้อย สามสิบห้าร้อยเอาตีเฉลี่ยห้าร้อยห้าสิบกัน
เพราะว่าเราทำบางกว่าตัวเมื่อกี้
อ่า มันจะบางกว่านิดนึง
คือบางท่านก็ไม่ชอบหนักเกิน
ก็งานเบาก็ได้งานหนักก็ได้
ใช่ โอเคไปว่าง
เท่าไหร่นะ
หกร้อยกว่าไม่ขายขายสี่ร้อยเก้าสิบ
สี่ร้อยเก้าสิบ
ฮ่า
อ่ะโลโลโลบนโต๊ะอ่ะมาอันนี้
เอาเหมือนกัน
อันนี้ก็
อ้าว กลับด้านกันเหรอ
กลับด้าน
ขายเท่ากันอ่ะ
นี่ไงจริงๆต้องอย่างนี้
อ๋อ
เอาสี่ร้อยเก้าสิบเหมือนกัน
เอ้ยนี่เหมือนแก้วหน้าม้าเลยอ่ะ
เหรอ
ใช่ไหม แก้วหน้าม้ากลายพันธุ์แต่ว่าเป็นแก้วหน้าม้ายักษ์อ่ะ
อื ม อือฮึ
อืมมา หกร้อยกว่าไม่ขายก็ขายเท่ากันนั่นแหละมา
เอาสี่ร้อยเก้าสิบ อันนี้สิบเอ็ดนิ้วครึ่ง
ก็หมดแล้วหมดเลยนะไม่มีแล้วนะคะ
หมดหมดแล้วหมดแล้วหมดแล้วเกลี้ยง
ค่ะ แล้วค่อยว่ากันใหม่
หัวก็สามนิ้ว
ค่ะ
อันนี้เป็นมีดฟันโดยเฉพาะนะฮะเน้นการฟันโดยเฉพาะเลยเพราะน้ำหนักอยู่ที่หัว
ใช่ชอบฟันเหรอคะ
ฟันหมดแล้วผมอะฟันได้หมดแหละ สันก็จะเป็นเจ็ดมิลไล่เรียวนะฮะไล่เรียวปลาย ตัวนี้เราเป็นลักษณะไล่เรียวปลายนะครับเพราะปลายมัน มันใหญ่จะเป็นเสมอไม่ได้
ค่ะ
เหมือนแล้วจะหนักมากด้ามหกนิ้ว
ค่ะ
น้ำหนักก็จะอยู่ที่ ห้าร้อยเจ็ดสิบ
เก็บเก็บหกร้อย
อ่าน้ำหนัก
ค่ะ
จะหนักกว่าตัวนี้ด้วยซ้ำเพราะตัวนี้สันหนากว่า
ขายเท่ากัน ค่ะ
ให้เท่ากัน
ค่ะอ่ะวาง
แล้วให้เท่ากัน
ราคาเท่ากัน
ราคาเท่ากัน
ช่างลาน หัวตัดเล็กนั่นไปไหนละที่ดิฉันจะไปเก็บเข้าครัว
โอ้ยเขากลัว อ่าช่างเอาไปเข้าครัวเขาบอกว่าขอแบ่ง ลูกค้าบอกขอแบ่งเถอะ
เล่มนี้ก็ไม่ขายแล้วนะเพราะว่า
เล่มนี้ก็จะเก็บเข้ากูแล้วนะ
อ่าไปเก็บเลยไม่ต้องนำเสนอเพราะว่าเมื่อวานนำเหนอแล้วไม่ไม่ซื้อกันก็เก็บ
ไม่นำเสนอ อันนี้ไว้ใช้งาน
ไม่ค้างอน
<laughs> <laughs>
แต่มันสวยไหมคะชอบ
อันนี้
มายังเหลือเล่
ปังตออันนี้ยังไม่ขัดสนิม
เดี๋ยวขัดสนิมให้ เหลือเล่มเดียวละอ่ะ
ขัดสนิม หมดละ
สามร้อยเก้าสิบอ่ะ
สามร้อยเก้าสิบ
ขายให้ราคาเดิมอยู่
เป็นปังตอ
อ่า
อ่าสับกระดูกได้เลยตรงเนี้ยเป็นเป็นปังตอสับกระดูกลาบอะไรได้เลย
ยัง อเนกประสงค์
ครับผมมีด
ฟันไม้ก็ได้ใช่ไหม
ฟันไม้ได้
โอเค
มีดยาวแปดนิ้ว
คือชุบมาแบบแข็งจัดโหดจัดค่ะ
อ่ามีดยาวแปดนิ้วแปดนิ้วครึ่งเลยซ้ำนะครับปลายหน่อยที่แปดนิ้วครึ่ง
ค่ะ จ้ะ
ใบกว้างนี่สามนิ้วสามนิ้วสามสามนิ้วสองนะฮะโอ้รวมสามนิ้วครึ่งปลาย
อ่า โอเค ค่ะ
ด้ามเจ็ดนิ้ว
สัน
สันห้ามิลตลอดทั้งทั้งแนวนะฮะสันห้ามิลน้ำหนักเนี่ยตัวนี้ห้าร้อยกรัม
ค่ะ อืม อือฮึสับกันเถอะ
ลาบ สับกระดูก
สับกระดูก
สบายๆนะครับในครัว
ค่ะ
เอาไปครับสามร้อยเก้าสิบ
ราคาเดิมอยู่
ยังราคาเดิม
แล้วก็มันก็ไม่มีแล้วแหละ มันเหลือเล่มเดียวนี่แหละเรื่องของเรื่องอะ
อันนี้ที่อยู่บนโต๊ะก็คือของปีที่แล้วหมดแล้วหมดเลยไม่มีแล้วแต่ของใหม่มาถ้าสั่งใหม่ก็คือหมายความว่าราคาใหม่แล้ว
หมดละ ค่ะ สองเล่มนั่นคืออะไรคะ อีกสองเล่มนั่นน่ะเนี่ยนะคะเนี่ยค่ะช่างรันเนี่ยค่ะใช่เอาหมดโต๊ะนี่แหละ
จะขายให้หมดเลยใช่ไหม ขายหมดเลยแต่อันนี้ยังไม่ได้เปิดคม
อ๋ออันนี้เท่าไหร่สี่เก้าศูนย์
อันนี้อันนี้อันนี้ของปีแล้วอันนี้สี่ร้อยเก้าสิบ
ค่ะ
อันนี้สี่ร้อยเก้าสิบ
มา
อันนี
วัดขนาดส่วนสูงไปเล้ย สมมุติว่าเปิดคมแล้วอ่ะ
สมมติเปิดคมแล้ว
เออ สักวันเนี่ยช่างอรัญจะโดนน่ะ โดนมือนึกว่าลืมอ่ะว่าเปิดคมเสีย
สิบเอ็ดนิ้วครึ่งสิบเอ็ดนิ้วครึ่ง
จ้ะ
ใบกว้างสองนิ้วครึ่ง
จ้ะ
สันหนาห้ามิลไล่ไม่ไม่ไม่ปลาไม่เรียกไม่ไปเรียวอยู่ปลายนิดเดียวสันหนาห้ามิลตลอดนะฮะด้ามด้ามเจ็ดนิ้ว
อืม ค่ะ
น้ำหนักสี่ร้อยแปดสิบ
อือฮึ
ก็เกือบห้าร้อยกรัมอ่ะ
ค่ะ
ยังไม่ได้ยังไม่เสร็จยังไม่เสร็จยังไม่ได้เปิดคม
แต่ก็ซื้อได้ เพราะว่าเปิดคมเสร็จก็เสร็จละ
อ่าคือได้ ก็คือเหลือเปิดคมแล้วก็ขัดนิดๆหน่อยๆให้ก็โอเคเสร็จได้
วิ่ง โอเค
อ่าเท่าไหร่นะสี่ร้อยเก้าสิบ
สี่ร้อยเก้าสิบ ลมส่ง
โอเค
ค่ะ ราคาเดิมอยู่
ราคาเดิม
อ่าก็คือหมดนี่ก็ไม่มีแล้วล่ะค่ะ
นะครับ
หมดโต๊ะนี่แหละ
ไม่มีแล้วของ
มาแล้วอีกเล่มหนึ่งเนี่ยหกร้อยกว่าเนี่ย
ของ เก่าๆ ของปีที่แล้วหมดแล้ว
หกร้อยกว่าเท่ากับไอ้นั่นนะคะเท่ากับเพราะวัน
อันนี้ หก หกร้อย
นี่ก็แหนบสิบล้อเหมือนกันดูความหนานะคะ
อันนี้หกร้อยเก้าสิบไม่ใช่เหรอเริ่มนะหกร้อยเก้าสิบหนามาก
ใช่ค่ะ เอาไปห้าร้อยห้าสิบก็แล้วกัน
ฮะ
ลดละ เพราะจริงๆที่มันมันราคาสูงเพราะมันเป็นงานขัดขาว
ลดอ่ะ
แล้วก็ด้ามกลึง
เอ่อ ด้ามเป็นด้ามกลึงนะฮะตัวนี้
ใช่ ด้ามกลึงจะแพง
เฉพาะด้ามมาเป็นร้อยละ
เอาไป ใช่ค่ะ ห้าร้อยห้าสิบจบข่าว ช่างลาน
สิบสามนิ้วโอ้โหยาว
ถ้าไม่ก็เก็บไว้เลย เพราะว่ามันไม่มีแล้วเหล็กแบบนี้
สิบสามนิ้ว
ค่ะ
เราเก็บไว้เหรอ
ก็โชว์โชว์
เราจะขายไหมเนี่ย
ไม่ขายอะแต่ว่าโชว์เฉยๆ
ไม่ขาย สิบสามนิ้ว สันหนาแปดมิลนะครับ
ค่ะ
แปดมิลไล่เรียวปลายนะครับเนี่ย
ค่ะ
สันหนาแปดมิลไล่เรียวปลายใบกว้างนี่สองจุดสี่
เนี่ยถ้าถ้าถ้าท่านไหนได้ไปนะคะ
เกือบสองจุดห้า
ที่ชอบแบบว่างานหนักๆแล้วก็ล้มต้นไม้ใหญ่ๆนี่
งานหนักๆน้ำหนักเกือบแปดร้อยน้ำหนักก็แปดร้อยกรัมเนี่ยเกือบกิโลแล้วครับ
เล่มนี้จะติดใจมากๆอืมดูความหนาของสันฉันละโชว์สันดูสิคะ
ก็แปดมิล
เนี่ย โคตรหนาไม่ใช่หนาธรรมดานะคะ โคตระหนาเลยนะคะ
หนัก
เหมาะดิฉันว่าด้ามก็กลึงแล้วก็ยืดหมุดเรียบร้อยใช่ไหม
เรียบร้อยครับ
แหมไม่หลุด
เอ่อหนักนะฮะเนี่ย
อืม
ไม่ใช่หนักอะไรนะหนักค่าส่ง
โอเค เออใช่ค่ะที่ว่าราคามัน
<laughs> หนักนะครับหนักค่าส่ง
ราคามันอัพหกเนี่ยคือว่าค่าส่งไปเป็นร้อยแล้วนะคะเราก็เหลือนิดเดียว
หกร้อยห้าสิบ
อืม
รวมส่ง
ค่ะ
ค่าส่งก็ร้อยหนึ่งละ
ร้อยหนึ่งละเออเราก็เหลือนิดเดียวเอง จ้ะเพราะค่าด้ามกึ่งนึงไปเป็นร้อยแล้วนั่นน่ะ
อ่าด้ามคืนก็ร้อย
ค่ะ โอเค จบข่าวในราชสำนักละมาช่างอรัญ
หมด ข่าวไปหมดแล้ว
มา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 
อันนี้ผมจะเก็บเข้ากุ
เอาเก็บเลยเอาไว้ในเอาไปไว้ที่รถเลย เอาไว้ในเอาโชว์ไว้อย่างนั้นแหละ
เหรอ
อืมถ้าเผื่อท่านไหนสนใจลดแต่ก็ลดไป
สามพันห้า
สามพันเก้า
ลดแล้วเนี่ยผมบอกว่าลดได้ก็ลดได้สามพันห้า
เหลือสัก เออนะอ่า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 แต่ถ้าโทรมานาทีเนี่ยหลังจากลง
เอา สามพันห้าลดละ
อี พี ให้สามพันสอง
เอาลดอีก
อืม ก็อยากขายอ่ะ จบไหมแต่หลังจากนั้นก็ไม่ให้แล้วนะให้เหมือนเดิมนะ
ด้ามเป็นเขาควายนะครับ
ค่ะอ่ะมาไหนๆก็ไหนๆละอ่ะ
เหล็กเป็นใบ เหล็กเป็นใบเลื่อยเยอรมันนะฮะตัวนี้เป็นใบเลื่อยเยอรมันนะครับ
ค่ะเหล็กตัดเหล็ก อือฮึ
นะครับจะมี
แข็งจัดคมนานคมทน
อ่าถ้าไว้ราคาพวกนี้จะมีโลโก้ของช่างอรัญติดอยู่
ค่ะ
นะฮะ คอตรงช่วงนี้ช่องคอนี้เป็นทองเหลือง
ค่ะ
อ่าเป็นด้าม full tang นะครับไม่ใช่ด้ามไม่ใช่ด้ามกัดนะครับเป็นด้าม full tang นะฮะ
อืม
นี่ครับ
ฟันไปเถอะใช่ไหมคะ
มันไปเถอะรับประกันนะครับใบยาวเก้านิ้ว ตัวนี้คือเน้นพก เข้าป่า
เหมาะมากสำหรับงาน
ก็ซองก็มันจะเน้นพกเข้าป่าคือจะเบาๆให้มันเบาๆที่สุด ต้องทำเป็นซองลักษณะซองไพเด็กนะครับเบา
ถ้าทำหนักนี่กลัวลูกค้าเอามีดไปทิ้งกลางป่าเหรอคะ
ทำหนักเดี๋ยว เข้าป่าแล้วมันหนัก
อืมค่ะ
นะฮะ
โอเคถ้าท่านไหนโทรมาเนี่ยหลังจากลงปุ๊บนะคะดิฉันให้เลยสามพันสอง
เอางั้นเหรอ
ค่ะพ้นจากวันนี้ไปสามพันเก้าเหมือนเดิมค่ะ
ผมลดสามพันห้าคุณละลดเหลือสามพันสอง
อืม
เดี๋ยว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 โทรมาเดี๋ยวโทรมามีเรื่องกับผมผมให้สามพันแล้วคุณจะหนาว
เดี๋ยวมีเรื่องละ หาว่าไปเรื่อย อ่ะมา
<laughs> มา
ก่อนจะจากกันวันนี้
ครับผมก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามแล้วกดกระดิ่งแจ้งเตือนด้วยนะครับ
ค่ะ
อ่าสำหรับวันนี้
ลาไปก่อนค่ะ
ขอบคุณครับ
ขอบพระคุณค่ะ